ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าครับผม หาเก็บเห็ดป่าเก่าเขาน้ำหนาว มื้อนี้คนหลายคักพี่น้องครับผม บ่รู้ว่าเฮาสิหมานบ่ จั่งใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับ มากับน้องแพง แยกกันหาครับมื้อนี้ ไปคนละโซนเนาะครับเนาะ เอาลองหาเบิ่งพี่น้องครับผมว่าสิหมานบ่ พ้อแล้วครับดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล้ นี่ ดอกงาม กะต่าใหญ่มาครับมื้อนี้ พู้นดอกหนึ่งครับผม เห็ดหน้าแหล้ ช่วงนี้มันกำลังเกิดนะครับ เห็ดหน้าแหล้ เมื่อวานนี้ก็ได้หลายดอก นี่ ดอกงามครับผม แต่ว่ามันก็มีอยู่ห่างๆครับผม หม่องละดอก นี่อีกดอกหนึ่ง หม่องละดอกอีหลี บ่มีหมู่นะครับ มีดอกเดียว ดอกหนึ่งครับ เสียงคนเต็มโคกเลยครับบัดนี้ นี่ดอกหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้ ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ โอ้ สองดอกอยู่พุ้น ดอกหนึ่ง พุ้นครับ เห็ดหน้าแหล้ครับผม นี่ ดอกนี้กำลังงาม ได้เห็ดหน้าแหล้ เห็ดหน้างัวครับอันนี้ นี่อีกหนึ่งดอก อู้ นี่เห็ดหน้างัวก็มีครับ อันนี้เห็ดหน้าแหล่ อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ เห็ดหน้าแหล่ คนละพันธุ์กัน สังเกตดีๆครับ อันนี้แหล่ดำ ขาออกแหล่ อันนี้แหล่ใหญ่ นี่เห็ดหน้างัว ลางเทื่อก็เอิ้นเห็ดแป้ง คล้ายๆกันครับ ตื่นว่าแต่เป็นเห็ดละโงกครับ อันนี้เห็ดไตเบื่อ นี่ เห็ดเบื่อนะครับ อันนี้กินบ่ได้ คือมีแต่ขา แมงกินครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเหลืองน้อยสองดอก ดอกน้อยๆครับ ดอกนี้ หน้าแหล่ หน้าแหล่น้อย เห็ดแป้ง เหลือเขาเจ้าเด้นี่ ฮอยเขาเจ้าเขี่ย พวกนี้เด้ สองสามดอก แนมเห็นดอกหนึ่งครับผม นี่ ดอกงามๆ โอ้ เก็บทีละดอก นี่ครับ พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับผม เห็ดหน้าแล้งเดือนมีนาครับผม มันก็ออกบ่หลายนะครับ ห่างๆ ว่าคนก็มาหาหลายคัก แบ่งๆกันเก็บไปครับผม เห็ดแดงดอกหนึ่งครับนี่ครับ พู้นดอกหนึ่งอยู่ในป่าพู้นครับ ป่านี่ใบไม้หลายนะครับ มันหก ดอกตุ่มๆนี่บ่ค่อยเห็น พ้อแต่ดอกบานๆ นี่ พอได้เก็บอยู่ เห็ดหน้าแหล่ ดอกใหญ่อยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ สองดอก สามดอกครับผม อุ้ย ดอกงามๆพี่น้องครับผม ใต้ใบไม้ครับ นี่ นี่ พ้อหมู่มันแล้ว นี่ ดอกงามๆ สามดอกครับ เดี๋ยวหาหมู่มันอีกครับ นี่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดอกนี้ เห็ดน้ำแป้งครับดอกนึง ดอกนึงอยู่เด้ เห็ดแป้งก็บ่เป็นหมู่ครับ ดอกสองดอก ดอกนึง ดอกนี้บ่มีคนเห็น จนว่าเฒ่าเลย เห็ดหน้าแล้ พอแกงได้อยู่ครับนี่ สดอยู่ดอก นี่ดอกนี้สวยๆเลยครับ นี่อยู่ใต้ใบไม้ ไม่มีคนเห็นครับ งามๆครับผม ดอกหนึ่งครับผม มาแล้ว เห็ดผึ้งทหารครับผม ดอกเขียวๆ ดอกสีมัน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขม ขมหน่อยนึง ดอกนี้คือเกิดอยู่ไกลหมู่แท้ นี่ โอ้ หลายดอก นี่ครับผม เห็ดนมกวางครับผม เกิดดอกเดียว โอ้ ดอกหนึ่งครับ อ่ะครับผม นี่ก็หามาโดนเติบแล้ว ประมาณ 3 ชั่วโมงครับผม ก็ได้เห็ดเท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็จะย่างหาออกไปทางนอกครับผม หาสรุปผลงานกันดีกว่าครับมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่ เบิ่งผลงานน้องแพงก่อน โอ้ ได้เห็ดถ่านอีกแล้วครับผม
<laughs>
นี่ เห็ดถ่านกำลังออกเนาะ คิดว่าน่าจะบ่ทันใหญ่ปานใด อีกจักมื้อสองมื้อ เห็ดดินเห็ดรวมครับผมมื้อนี้ อันนี้ก็ผลงานของผมครับ นี่ได้เป็นส่วนหลายก็เห็ดหน้าแหล่คือเก่าเนาะครับเนาะ หาตามฮ่มเห็ดหน้าแหล่ ดอกตูมๆงามๆ นี่ครับ เห็ดแป้ง เห็ดผึ้งก็ได้บ่กี่ดอกครับผมมื้อนี้ เอ้า ถือว่าหมานอยู่ครับผม ถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับผม กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม กลับบ้านก่อน พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
พอได้อยู่ครับผมมื้อนี้
พอได้อยู่กินเจ้า